แหล่งสารสนเทศ ประเภทของแหล่งสารสนเทศ หนึ่ง แหล่งสารสนเทศสื่อมวลชน สอง แหล่งสารสนเทศสถาบัน สาม แหล่งสารสนเทศจดหมายเหตุ สี่ แหล่งสารสนเทศเหตุการณ์ ห้า แหล่งสารสนเทศศูนย์สารสนเทศ หก แหล่งสารสนเทศบุคคล เจ็ด แหล่งสารสนเทศบนอินเทอร์เน็ต แหล่งสารสนเทศสื่อมวลชน หนึ่ง หนังสือพิมพ์ ข่าวสารทั่วไป เช่น หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ประโยชน์ ทำให้ได้รู้ข้อมูลข่าวสารรายวัน ข่าวเศรษฐกิจ ข่าวกีฬา เช่น หนังสือพิมพ์สยามกีฬา ประโยชน์ ทำให้รู้ข่าวสารวงการกีฬา ข่าวการเมือง เช่น หนังสือพิมพ์มติชน ประโยชน์ มีความคงทนถาวร สามารถย้อนกลับไปอ่านได้ ข่าวต่างประเทศ เช่น หนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์ ประโยชน์ ทำให้ข้อมูลข่าวสารได้อย่างครบถ้วน สื่อวิทยุ คลื่นความบันเทิง เช่น เวอร์จินฮิต ประโยชน์ มีการกระจายเสียงที่ครอบคลุมและสนุกสนาน ประโยชน์ มีความรวดเร็วในการส่งสาร สาม สื่อโทรทัศน์ ข่าวทั่วไป เช่น ข่าวสามมิติ ข่าวการเมือง เช่น กบท ข่าวในพระราชสำนัก เช่น ช่องเจ็ด ช่องสาม แหล่งสารสนเทศสถาบัน หอสมุดเมืองกรุงเทพมหานคร ห้องสมุดเพื่อไม่ได้มีแค่เรื่องของคนกรุง หอสมุดแห่งนี้ประจำเกาะอยู่ที่เกาะรัตนโกสินทร์อยู่ตรงสี่แยกคอกวัว บนถนนราชดำเนินกลาง ห้องสมุดนิทรรศน์รัตนโกสินทร์ คลังหนังสือสื่อผสมเรื่องกรุงรัตนโกสินทร์ หากท่องเที่ยวเกาะรัตนโกสินทร์จนปรุโปร่งแต่ยังสงสัยอยากตามหาเรื่องราวเกี่ยวกับกรุงรัตนโกสินทร์ให้มากขึ้น ไม่ไกลจากหอสมุดเมืองกรุงมหานครราชดำเนิน ยังมีหอสมุดอีกแห่งหนึ่งสำหรับผู้ที่สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับกรุงรัตนโกสินทร์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ห้องสมุดหนังสืออนุสรณ์งานศพ วัดบวรนิเวศวิหาร ที่เก็บรวบรวมหนังสืออนุสรณ์งานศพจากกาลลาที่ถูกระลึกถึงผ่านตัวหนังสือ สิ่งที่ระลึกถึงผู้วายชนม์ยังคงเป็นเพียงความทรงจำที่จับต้องไม่ได้ แต่เมื่อเกิดนวัตกรรมการพิมพ์ขึ้น สิ่งที่ควรตามมาคือการพิมพ์หนังสืออนุสรณ์งานศพ ด้วยจุดประสงค์เพื่อเก็บบันทึกความทรงจำที่มีต่อผู้ตายทั้งชีวประวัติ หน้าที่การงาน ตลอดจนถึงเกียรติยศต่างๆ ห้องสมุดพิพิธภัณฑ์ผ้า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ แหล่งเรียนรู้ผ้าที่ครบครันในวัดพระแก้ว ใครใคร่อยากรู้เรื่องผ้าขอเชิญแวะเข้ามาที่ห้องสมุดของพิพิธภัณฑ์ผ้า ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พิพิธภัณฑ์นี้อยู่ในหอรัษฎากรพิพัฒน์ ในบรมมหาราชวัง อดีตเคยเป็นอาคารที่ทำกรมพระคลังมหาสมบัติ ซึ่งสร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า ห้องสมุดปิยมหาราชพฤกษ์ อาคารวรวัตถุ รวบรวมหนังสือหายากบนอดีตพระที่นั่งงานพระเมรุ อาคารหลังสียาวแดง สร้างตามสถาปัตยกรรมขอม ทอดตัวเลียบถนนหน้าวัดพระธาตุ ริมสนามหลวง บริเวณวัดธาตุมหาราชรังสฤษฎิ์วรมหาวิหาร หรือเรียกอย่างลำลองว่า อาคารถาวรวัตถุ หรือตึกแดง ห้องสมุดมิวเซียมสยาม คลังความรู้ฐานข้อมูลเรื่องพิพิธภัณฑ์ในมิวเซียมสยาม ห้องคลังความรู้ คือชื่อของห้องสมุดที่เปิดให้บริการอยู่ที่ชั้นสอง บนอาคารสำนักงานในมิวเซียมสยาม สิ่งที่แตกต่างจากห้องสมุดอื่นๆ คือ ที่นี่คือคัดหนังสือด้านพิพิธภัณฑ์ ประวัติศาสตร์ และโบราณคดีไว้โดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษมีให้เลือกอ่านครบ หอสมุดปรีดีพนมยงค์ ห้องสมุดใต้ดินบนถิ่นฐานวังหน้า มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ท่าพระจันทร์ จะพบหอสมุดปรีดีพนมยงค์ ห้องสมุดใต้ดินริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่สร้างขึ้นบนที่เดิมของพระราชวังบวรสถานมงคลหรือวังหน้า พื้นที่กว่าสามชั้นของห้องสมุดนี้รวบรวมหนังสือ ตำรา และทรัพยากรต่างๆไว้จำนวนมาก หอสมุดวังท่าพระ มหาวิทยาลัยศิลปากร หอสมุดด้านศิลปะที่ดีและสมบูรณ์ที่สุดในประเทศ มหาวิทยาลัยศิลปากร วังท่าพระ ทางถนนหน้าพระลานยังจะพบกับห้องสมุดประจำมหาวิทยาลัย ที่รวบรวมหนังสือมากมายไว้ให้บริการทั้งนักศึกษา อาจารย์ และบุคคลภายนอก แต่ความน่าสนใจของห้องสมุดนี้คือ เนื่องจากที่นี่เป็นที่ตั้งของคณะวิชาเกี่ยวกับศิลปะถึงสามคณะจากทั้งหมดสี่คณะ ที่ตั้งอยู่ในวังท่าพระแห่งนี้ ทั้งคณะจิตรกรรม ประติมากรรม และภาพพิมพ์ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ และคณะมัณฑนศิลป์ แหล่งเรียนรู้ของนักศึกษาวังท่าพระขนาดสองชั้นนี้จึงเต็มไปด้วยหนังสือที่เกี่ยวกับงานอาร์ตทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ แหล่งสารสนเทศจดหมายเหตุ หอจดหมายเหตุ เพื่อคัดเลือกจัดเก็บ อนุรักษ์ เอกสารจดหมายเหตุ จดหมายเหตุรัฐสภา ด้วยความเป็นมา ด้วยตระหนักในคุณค่าและความสำคัญของเอกสารจดหมายเหตุรัฐสภา ซึ่งเป็นหลักฐานแหล่งประวัติพัฒนาการและการดำเนินงานด้วยนิติบัญญัติของชาติ ประกอบให้เกิดปัญหาด้านการจัดเอกสารที่ยังไม่เป็นระบบขาดเอกภาพ ส่งผลให้เอกสารสำคัญในการปฏิบัติของสำนักงานเต็มไปด้วยการชำรุดสูญหาย การให้บริการล่าช้าและยากแก่การจัดการ จึงมีความจำเป็นต้องรักษาความปลอดภัยของเอกสาร ความรู้เกี่ยวกับจดหมายเหตุ ความหมายเอกสารของส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ หรือเอกชนได้ผลิตขึ้นหรือรับไว้ และมีคุณค่าทางการบริหาร การเงิน กฎหมาย เพื่อเป็นพยานในหลักฐานทางการเมือง ประเภทของเอกสารจดหมายเหตุ หนึ่ง เอกสารจดหมายเหตุประเภทลายลักษณ์อักษร สอง เอกสารโสตทัศนจดหมายเหตุ สาม เอกสารจดหมายเหตุประเภทแผนที่ สี่ เอกสารจดหมายเหตุประเภทสื่อคอมพิวเตอร์ การวิเคราะห์และประเมินคุณค่าเอกสาร การพิจารณาวิเคราะห์เอกสารเพื่อการคัดเลือกการจัดเก็บเอกสารเป็นจดหมายเหตุ เนื่องจากหน่วยงานจดหมายเหตุไม่สามารถจัดเก็บเอกสารได้ทั้งหมด และปริมาณเอกสารมีคุณค่าที่ควรจัดเก็บเป็นเอกสารจดหมายเหตุจะมีเพียงร้อยละห้าของเอกสารที่ทำขึ้นทั้งหมด ดังนั้นการตัดสินใจเลือกว่าเอกสารใดควรเก็บและเอกสารใดควรทำลาย จึงเป็นหัวใจสำคัญในการจัดหาเอกสารจดหมายเหตุ เอกสารที่ผลิตขึ้นจะมีคุณค่าสองระดับคือ คุณค่าขั้นต้น คือใช้ประโยชน์ในระยะช่วงแรก เอกสารที่จัดทำขึ้นในการบริหาร สอง คุณค่าขั้นรอง คือคุณค่าที่ยังเหลือจากเอกสารจากกับจากหลังการปฏิบัติงานแล้ว หลักเกณฑ์การประเมินคุณค่าของเอกสาร หนึ่ง คุณค่าด้านการบริหาร สอง คุณค่าทางด้านกฎหมาย สาม คุณค่าทางด้านการเงิน สี่ คุณค่าด้านวิชาการ โดยอายุของเอกสาร เอกสารเก่าที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานซึ่งมีอายุเกินกว่า ยี่สิบห้า ปี และเป็นเอกสารต้นฉบับที่มีเพียงชิ้นเดียว ไม่สามารถได้จากหาได้จากที่อื่น เป็นเอกสารที่มีคุณค่าแก่การควรเก็บเพื่อการค้นคว้า ตัวอย่างเอกสารเก่าที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงาน ซึ่งมีอายุเกินกว่า ยี่สิบห้า ปี และเป็นเอกสารต้นฉบับที่มีเพียงชิ้นเดียว จุดประสงค์ในการจัดเอกสารจดหมายเหตุ หนึ่ง เพื่อควบคุมเอกสารมิให้สูญหาย สอง เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย สะดวกรวดเร็วในการสืบค้น สาม เพื่อให้มีแหล่งเก็บรักษาเอกสารที่ปลอดภัย หลักการจัดเอกสารจดหมายมีสองวิธีคือ การจัดเรียงเอกสารตามแหล่งกำเนิด สอง การจัดเรียงเอกสารตามระเบียบเดิม แหล่งสารสนเทศเหตุการณ์ การปฏิวัติอุตสาหกรรม ยุคแห่งการปฏิวัติอุตสาหกรรมเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงกระบวนการผลิตจากเดิมที่ใช้แรงงานมนุษย์มาเป็นเครื่องจักรกล ซึ่งก่อให้เกิดผลดีต่อการผลิตทั้งด้านปริมาณและคุณภาพ การปฏิวัติอุตสาหกรรมเริ่มต้นที่ประเทศอังกฤษเพราะผลสืบเนื่องมาจากประสบความสำเร็จในการปฏิวัติเกษตรกรรม การปฏิวัติอุตสาหกรรมเกิดขึ้นสองครั้งดังนี้ หนึ่ง เกิดขึ้นในประเทศอังกฤษ สอง เป็นต้นไปมีสหรัฐอเมริกาเป็นผู้นำ สอง สงครามครูเสด สงครามครูเสดมีเหตุมาจากความแตกต่างทางความเชื่อในศาสนาแต่ละศาสนา จนทำให้ไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน ซึ่งผู้เริ่มต้นคือชาวมุสลิมที่ต้องการครอบครองดินแดนศักดิ์สิทธิ์ คือกรุงเยรูซาเล็ม นอกจากเหตุนั้น เหตุผลทางการเมืองก็เป็นอีกสาเหตุของสงครามด้วย เพราะในสมัยนั้นเศรษฐกิจในยุโรปตกต่ำ ผู้นำศาสนาในโรมันคาทอลิกเรืองอำนาจมาก และมีอำนาจ ผลกระทบ หนึ่ง ทำให้ระบบฟิวดัลเสื่อมลง สอง สงครามครูเสดทำให้การค้าขยายตัวไปทั่วทั้งดินแดนภาคตะวันตกและดินแดนภาคตะวันออก โศกนาฏกรรมเรือไททานิค เรือโดยสารซึ่งจมลงสู่ก้นมหาสมุทรแอตแลนติกเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน คศหนึ่งเก้าหนึ่งสอง หลังชนภูเขาน้ำแข็งระหว่างการเดินทางเที่ยวแรกจากเซาแทมป์ตัน สหราชอาณาจักร ไปนครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา การจมของไททานิคส่งให้มีผู้เสียชีวิต หนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่ ศพ นับเป็นภัยพิบัติทางทะเลในยามสงบครั้งยิ่งใหญ่ ที่มีผู้เสียชีวิตมากครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ ผลกระทบ การไต่สวนของสาธารณะในอังกฤษและสหรัฐอเมริกา นำมาซึ่งการพัฒนาหลักความปลอดภัยในทะเล หนึ่งในมรดกสำคัญที่สุดคือ การจัดตั้งอนุสัญญาเทวะความปลอดภัยในชีวิตทะเลระหว่างประเทศ แหล่งสารสนเทศ ศูนย์สารสนเทศ เมื่อปี พ.ศ. สองห้าหนึ่งสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า และพระบรมราชินีนาถ ทรงเสด็จไปเยี่ยมราษฎรที่บ้านแม่โถ ทอดพระเนตรเห็นชาวเขาปลูกฝิ่นจำนวนมาก พื้นที่ป่าถูกทำลาย จึงมีพระราชดำริส่งเสริมและพัฒนาอาชีพในการดำรงชีวิตให้แก่ชาวเขาตามสภาวะความเป็นอยู่ โดยการจัดศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่โถ ได้จัดทำแปลงทดสอบสาธิตการปลูกพืชเพื่อหาพันธุ์พืชดีที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ และส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกพืชชนิดต่างๆ ภายใต้ระบบมาตรฐานอาหารความปลอดภัย ได้แก่ ระบบการเพาะปลูกที่ดี และการปลูกไม้ดอก กาแฟ การเลี้ยงสัตว์ สร้างรายได้ที่มั่นคงและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้แก่เกษตรกร แหล่งสารสนเทศบุคคล นายคีรี กาญจนพาสน์ ประธานกรรมการบริษัท บี ที เอส กรุ๊ป โฮลดิ้งส์ จำกัด มหาชน ผู้ให้บริการระบบขนส่งสื่อสารมวลชนรายแรกของประเทศไทย และเป็นมหาเศรษฐีลำดับที่ สิบสี่ ของไทย ประจำปี สองห้าหกสาม โดยการจัดอันดับของนิตยสารฟอร์บ นายแพทย์ประเสริฐ ปราสาททองโอสถ เกิด ยี่สิบสอง มีนาคม พ.ศ. สองสี่เจ็ดหก เป็นอดีตประธานคณะกรรมการผู้บริหารและกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ ประธานกรรมการบริหารและกรรมการบริษัท กรุงเทพดุสิตเวชการ จำกัด โดยลาออกจากตำแหน่งดังกล่าวในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกสอง ไทเกอร์ วูดส์ หรือ ออริงตัน ไทเกอร์ วูดส์ เกิดวันที่ สามสิบ ธันวาคม เป็นนักกอล์ฟอาชีพสัญชาติอเมริกา ซึ่งเป็นนักกอล์ฟที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในอดีตกาลคนหนึ่ง เขายังเคยเป็นนักกีฬาที่ทำรายได้สูงสุดในโลกโดยเป็นระยะเวลาหลายปี ชาร์ลี แชปลิน หรือรู้จักกันดีในชื่อชาร์ลี แชปลิน นักแสดงชายชาวสหราชอาณาจักรผู้มีชื่อเสียงที่สุดคนหนึ่งในยุคต้นถึงยุคกลางคริสตศตวรรษยี่สิบของฮอลลีวูด อีกทั้งยังเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ซึ่งมีผลงานโดดเด่นหลายเรื่องด้วยกัน มาริลีน มอนโร หรือชื่อเกิด นอร์มา จีน มอร์เทนสัน เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน หนึ่งเก้าสองหก เป็นอดีตนักแสดง นักร้อง นางแบบชาวอเมริกัน มีชื่อเสียงจากบทบาทดัมบลอนด์ เธอกลายเป็นสัญลักษณ์ทางเพศที่ได้รับความนิยมในคริสตศตวรรษ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เป็นสัญลักษณ์ของทัศนคติที่มีต่อเพศแห่งยุค แม้ว่าเธอจะเป็นนักแสดงระดับต้นๆ เพียงแค่หนึ่งทศวรรษ ภาพยนตร์ของเธอทำรายได้ สองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตอย่างไม่คาดคิดในปี หนึ่งเก้าหกสอง เธอยังถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของรูปของวัฒนธรรมสมัยนั้นเป็นต้นมา แหล่งสารสนเทศบนอินเทอร์เน็ต พี เอส ไอ เอส ระบบสารสนเทศสถานศึกษาเอกชน พัฒนาระบบสารสนเทศศึกษาและการบริหารจัดการเงินอุดหนุน พี เอส ไอ เอส โดยระบบดังกล่าวจะช่วยให้โรงเรียนสามารถจัดแยกนักเรียนที่มีรายชื่อซ้ำซ้อนได้ ผ่านการตรวจสอบหลักฐานข้อมูลเลขประจำตัว สิบสาม หลัก ที่นักเรียนทุกคนจะต้องกรอกเมื่อเข้าเรียนอย่างไรก็ตาม สช.จะนำระบบ พี เอส ไอ เอส มาใช้กับโรงเรียนเอกชนที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากทางรัฐบาล ทุกแห่งภายในปีการศึกษา สองห้าห้าห้า เป็นต้นไป ตัวอย่างเว็บไซต์บริษัทธุรกิจ รูปแบบธุรกิจของบริษัทช้อปปี้เริ่มต้นด้วยการตลาดระหว่างผู้บริโภคกับผู้บริโภคเป็นหลัก และเพิ่มช่องทางการตลาดระหว่างผู้ผลิตกับผู้บริโภค ช้อปปี้ไม่มีเรียกเก็บค่าธรรมเนียมและค่าคอมมิชชั่นกับผู้ขาย ซึ่งถือเป็นข้อได้เปรียบกับผู้ที่มาลงขายสินค้ากับการช้อปปี้เปิดตัวในระบบประเทศสิงคโปร์เป็นครั้งแรก ตัวอย่างเว็บไซต์หน่วยงานราชการ ปปช.ป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หนึ่ง ส่งเสริมการสนับสนุนทุกภาคส่วนในสังคมให้มีค่านิยมเกี่ยวกับการซื่อตรง มีวินัย คุณธรรม และจริยธรรม สอง การพัฒนากลไกการปฏิบัติงานขององค์กรให้เอื้อต่อการป้องกันและปราบปรามการทุจริต สาม ส่งเสริมการสนับสนุนให้ทุกภาคภาคีเป็นเครือข่ายในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตที่เข้มแข็ง ตัวอย่างเว็บไซต์องค์กรระหว่างประเทศ องค์การทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศ อี ยู เป็นการรวมกันในลักษณะตลาดร่วมลดกำแพงภาษีการค้าระหว่างประเทศ การขนย้ายแรงงาน เป็นต้น เป็นไปอย่างเสรี ใช้อัตราเดียวกันในด้านการขนส่ง ทุน บริการ ค่าจ้าง เงินเดือน เป็นต้น องค์กรนี้มีความร่วมมือกันมากขึ้นเรื่อยๆ โดยจะพัฒนาความร่วมมือในการเมือง การต่างประเทศ ความมั่นคง และเศรษฐกิจ ตัวอย่างของเว็บสมาคมวิชาชีพ สมาคมวิชาชีพสาธารณสุข กล่าวถึงผลการศึกษาการวางแผนกำลังด้านสุขภาพของประเทศไทยในทศวรรษข้างหน้า